เอาเลยครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ <laughs> วันนี้ไม่เปิดกล้องนะเพราะว่าผมเพิ่งอัด Minecraft เสร็จไป แล้วผมมีแผนอะไรบางอย่างครับทุกคนคือแฟนผมอะเวลาที่ผมตัดคลิปหรือว่าทำอะไรเสร็จเรียบร้อยอะแฟนผมจะแอบเข้ามาเล่นเกม Minecraft ซึ่งผม ก็ไม่รู้ว่าสร้างโลกไว้ตรงนี้ <laughs> ซึ่งมันน่าแกล้งมากคือผมเข้าไปดูเลยเข้าไปดูกันคือแฟนผมอะชอบแอบมาเล่น Minecraft เว้ยและทีนี้เพิ่งลง shader ไปใหม่ในคลิปล่าสุดแล้วมันสวยมากดูทุกคนมันสวยขึ้นนางก็แบบอุ้ยทำไม Minecraft มันสวยจังเลยเขาก็เล่นแบบเล่นจากเช้าอะถึงเย็นแล้วก็อยากจากเย็นถึงเช้าดูนางปลูกอะไรวะเนี่ยโอ้โหมีเลี้ยงปลาด้วยเหรอเฮ้ยจะเกินไปแล้วนะแต่ว่า skin ก็ยังใช้ skin ผมเหมือนเดิม <laughs> skin น่ารักเชียว เลี้ยงปลางั้นเหรอ นี่ นี่ไง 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 นางก็จะบอกไอ้ปลากูหายไปไหนหมดว่าใครมากินปลากู โอ้นางปลูกมันฝรั่งไว้ด้วยนางมันฝรั่งมาจากไหนแครอทก็มีเฮ้ยเสกเอาเบลเฮ้ยโป เฮ้ยใช้โปอาจจะฟันจากซอมบี้ก็ได้ครับนางมาทำอะไรกันเยอะแยะนี่อันนี้เป็นป่าอ้อยนะครับที่ผมสร้างไว้ให้นะก็ยังเหมือนเดิมนางไม่ได้ตัดอ้อยด้วย ป่าตาย <laughs> ป่าตาย สัตว์จริงนี่เป็นป่าข้าวนะครับผมอ๋อผมก็สอนเธอสร้างนะอันนี้มันอะไรอ๋อเบอร์รี่ ตาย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 แน่จับประจักอันนี้โอ้โหเป็นฟาร์มนางชอบทำฟาร์มเหลือเกินนะเนี่ยโอ้ก็มีฟาร์มอันนี้ด้วย <laughs> อันนี้คือผมรู้นะว่าทำไมต้องกันไว้ขนาดนี้กัน creeper <laughs> ผมเคยมีครั้งหนึ่งคือผมไม่นั่งดูอ่ะเฮ้ยโอ้โหบันโอ้ this is บันได โอ้ยบันไดเหรอเฮ้ยโอ้มีชุดเกราะหนังด้วยโอ้ใส่ชุดเกราะเหล็กอันเดียว โอ้มืดแล้วฮะเฮ้ยเอ้ยมีป้ายโจรด้วย เฮ้ยสงสัยนางไปสู้กับโจรมานะทำไมมัน เอาแล้วทำไมมันเอาพระจันทร์กูหลอนพระจันทร์กูเสพยาโอ้นี่บ้านนางนะฮะ จ้ามีประตูอัตโนมัติด้วยโอ้ อุ้ยไข่อุ้ยไข่โอ้ไข่โอ้ป้าโอ้อย่าว่าอันนี้ก็มีไข่ <laughs> เจ้าแม่แห่งไข่ปะนี่ โอเคตรงนี้ไม่มีตรงนี้มีสีย้อมโอเคก็ธรรมดานะครับนางเผาอะไรไหมมีเผาไว้เนี่ยในตัวนางมีอะไรบ้างเนี่ยโอ้มีมันฝรั่งเป็นพิษฝรั่งเป็นพิษงั้นแดกแม่ง เอ้าไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยโอ้อะไรวะเนี่ยเดี๋ยวไปดูชั้น2ดีกว่าครับชั้นแรกก็น่าจะหมดอุ้ย โอ้โหมีห้องลับอีกห้องนึงเลี้ยงอะไรไว้เลี้ยงขี้เข็บไว้วะเนี่ย <laughs> โอ้ก็ขึ้นมาเป็นโอ้มีเตียงสีม่วงด้วยเว้ยเฮ้ยเตียงอย่างนุ่มนะเอ้ยมีเตียง2เตียงเอาแล้วเล่นกับใครฮะเล่นกับใครฮะเฮ้ยแฟนผม มันต้องเล่นกับผู้บ่าวคนอื่นแน่ๆเลยนะโอ้โหฐาน52อัน โอ้ไข่โอเคอันนี้เป็นผลผลิตนะฮะโอ้มีฟักทองโอ้โหน่าจะเล่นนานแล้วนะแบบของเยอะจัดโอ้ตรงนี้เป็นมันฝรั่งโอ้โหจัดไว้อย่างดีโอ้ข้าว โอ้อันนี้พวกเนื้อนะฮะไม่แสดงว่ามันต้องทำฟาร์มวัวโอ้นู่นโอ้อยู่นู่นเดี๋ยวทำการนอนก่อนฮะอันนี้คือผมขอเล่นก่อนนะครับเล่นแล้วผมจะล่อนางเข้ามาแล้วเล่นให้ดูเล่นให้ดู โอเคโอ้โหแสงสวยงามมากสุดยอดไปเลยโหบ้านเอาติดผิดเลย <laughs> ติดผิดไปอันนึงแก้ให้นางหน่อยก็แล้วกันนะอ่ะโอเคดูสวยขึ้นแล้วโอ้มีดอกไม้สีฟ้าด้วยเหรอเฮ้ยอะไรจะดีขนาดนี้โอ้โหบ้านแฟนผมไม่อุดมสมบูรณ์จังเลยโอเคในส่วนของบ้านแล้วก็ฟาร์มของนางก็น่าจะหมดแล้วนะแล้วผมก็สังเกตเห็นว่ามันมีอันนึงนะที่ผมเคยสร้างไว้ให้นางนั่นก็คือทางลงเหมืองนี่ไง โอ้โหการสร้างบันไดขึ้นมาตรงนี้ด้วยเฮ้ยที่เนี่ยจริงๆแฟนใครเอ่ย อันนี้มันคืออะไรนี่ไม่รู้ฮะเฮ้ยมีเหมืองอะทุกคนโหทางลงเหมืองอย่างสวยนี่ผมไม่ได้สร้างบันไดไม่ให้นะแต่ว่าสร้างบันไดเองว่ะโอ้มีบันไดขึ้นไปชั้น2ด้วยเหรอเฮ้ยเหมืองโอ้เหมือง นี่มีอะไรโอ้ยังมีฐานเศษซากอารยธรรมตรงนี้อ้าวหมดแล้ว นางไม่ค่อยลงเหมืองมามากเลยนะเนี่ยน่าจะไม่ชอบลงเหมืองนะไป โอ้โหมีเสียงซอมบี้ด้วยโอเคเราไปดูโอ้โหเหมืองอยู่หลังบ้านเลย <laughs> โคตรสบายเราไปดูตรงนู้นกันดีกว่าครับผมเป็นที่ที่นางเอาไว้ทำอะไรสักอย่างแน่นอนเราต้องไปดูนี่มีปักทอชไว้ด้วยโอ้น้ำแบบใสมากน้ำใสเกินน่ะโอ้โห เดี๋ยวลองดำน้ำลงไปดูดิโอ้น้ำอย่างใสอะทุกคนโอ้โห น้ำอย่างใสไม่มีปลาด้วยเดี๋ยวนางจะรู้ว่าปลาตาย โอ้ตรงนี้มันมีไม้เยอะนะครับนางก็เลยสร้างได้โอ้โหสวยสวยจัดโอเคตรงนี้มันโอ้ยตรงนี้มันมีเหมืองด้วยฮะทุกคนแฟนผมน่าจะตกบ่อยๆแน่นอนทายเลย10 ล้านผมขอทำให้นางแบบดีๆแล้วกันนะ โอเคเรามาเราไม่ได้ป่วนอย่างเดียวนะเราต้องซ่อมแซมให้เขาด้วยสินี่ เอามานี่ แบะ นี่โอเคจะได้ไม่เดินตกโอเคตรงนี้ก็น่าจะเป็นฟาร์มอ้าว ฟาร์มตรงนี้หายไปไหนแต่ก่อนเป็นฟาร์มแกะไม่ใช่เหรออ๋อนี่เป็นฟาร์มวัวฮะผมทายเลยในกล่องนี้มันน่าจะมีเนื้อวัวเต็ม1 2 3อ้าวว่างเปล่า เฮ้ยอ๋อนั่นไงแกะเจอแกะแล้วฮะ ตัวเดียวเองมีฟางไหมโอ้ยมี ต้องล่อแกะมาให้นางใหม่ครับดูซิว่านางจะดีใจไหมมาแกะขึ้นมาเออฉลาดหน่อยเร็วโอ้ยนั่นไงปลาเฮ้ยปลาเดี๋ยวไปตักปลาคืน <laughs> ไม่งั้นกูโดนด่าแน่สวยได้แกะและ ปิดขังไว้เลยหายแกะอีกตัวดีกว่าตัวหนึ่งขออีกตัวหนึ่งอ้าวไม่มีเหรอเฮ้ยไม่มีแกะแถวนี้ไม่มีครับเดี๋ยวผสมพันธุ์วัวโอ้ตรงนี้มันอะไรเนี่ย โอเค กินเข้าไปลูก โอเคครับผม หาแกะดีกว่า ขอขึ้นไปดูข้างบนหน่อยครับเผื่อมีแกะแถวนี้ไม่มีแกะมีแต่วัวกับไก่สองตัวฮะไก่สองตัวน่าล่อไปอันนี้จังเลยมาลูกมาเดี๋ยวล่อไก่ไปดีกว่าไม่ได้แกะขอเอาไก่ก็แล้วกันมาเลยไก่กูจะเอาเป็น KFC เฮ้ยอะไรวะเฮ้ยมันตัวอะไรเฮ้ยจิ้งจอกเฮ้ยจิ้งจอกเฮ้ยจิ้งจอกกัดไก่ เอ้ออย่าว่านะ อย่านะโอ้ยจิ้งจอกกัดไก่นี่วะเฮ้ยไก่กูเฮ้ยรีบนางเคยทำฟาร์มไก่นะครับแต่ว่าตอนนี้มันไม่มีไก่บินมาเด้อบินมานั่นแหละบินลงมาเดี๋ยวบินลงน้ำแค่นั้นพอมาเกียนเขาแล้วก็ต้องหาอะไรมาทดแทนเขาด้วยนะได้แล้วมา โอ้โหนี่ฟาร์มวัวฮะ4ตัวแล้วน่าจะโดนระเบิดฟาร์มไก่นะครับก็เลยแบบ <laughs> กูไปสร้างแม่มและอะไรเงี้ยเที่ยวไก่ไว้ตรงนี้นะเดี๋ยวทำฟาร์มไก่ให้นางใหม่ตรงนี้ละกันนะ ฟาร์มไก่น้อยนี่มานี่เลยไก่น้อยไก่น้อยนั่นแหละสวยงามลูกมา โหกูทำอะไรของกูเนี่ย <laughs> ได้ไก่มา2ตัวนะแล้วก็แกะตัวหนึ่ง ไม่รู้ว่าจะเอามาทำไมแกะตัวหนึ่งโอเคครับเพื่อแบบจะได้สะดวกสบายในการวิ่งนะครับโอเคครับนี่ก็คือไก่เอาไก่ตัวหนึ่งอ๋อมึงหนีไปไหนอ่ะเฮ้ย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 กลับมา มึงกลับมาเฮ้ยไก่โอ้ไก่วันนี้เร็วนี่กูมีอาหารเม็ดอาหารเม็ดกูรู้มึงชอบอาหารเม็ดไก่ผมหนีมันแหมหนีมันทำไมเนี่ยนั่นแหละ ดีกิน เฮ้ยหยุดนะมึงจะออกไปใช่ไหมออกไปหมดได้ดอกบอกเลยโอเคได้เอาแกะกับไก่มาให้นะครับอย่างละตัว ทำฟาร์มให้ใหม่มาเร็วมาเร็วน้องล่าน้องซ่าน้องล่าน้องบ้าวนั่นละกินกินเข้าไปลูกกินเข้าไป ถือว่ากินได้แล้วนะครับเดี๋ยวกลับบ้านก่อนแป๊บหนึ่งโอ้โหตรงนี้แน่นอน creeper แน่นอนโอเคเดี๋ยวเราไปตักปลาให้แม่นางก่อนไม่งั้นผมโดนด่าแน่ๆขอดูหน่อยซิมีปลาสักตัวไหม กี้เห็นปลาแวบๆมันเจอเลยปลาแซลมอน บักละโอเคเรียบร้อยครับได้1ตัว แต่ตอนนี้มืด มืดจัดมีหมาป่าด้วยตรงนู้นโอเคเรากลับมาบ้านเรานะครับ อีกเหลือตัวเดียว <laughs> อะไรวะเนี่ยเดี๋ยวเราไปหาในอันนี้ก่อนดีกว่าครับว่ามันจะมีแบบว่า กระดูกไหม โอเค แถวนี้ล่ะ มีกระดูก แต่เราต้องออกไปทำอันนี้นะครับ เดี๋ยวเราขอนอนก่อนละกันนะเซฟให้แม่นางก่อน โอ้ยเจ็บโอเคครับเช้าแล้วเราเห็นหมาอยู่ตรงนู้นเดี๋ยวเราจะไปเอามันกัน โอ้ยเจ็บ บัดดี้เจ้าหมาน้อยโอเคครับเราจะเอาหมาตัวนี้กลับบ้านนะครับ ไงด็อกกี้ โอเคครับผมได้หมาฟรีไปเดี๋ยวลงไปตักปลาด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็เอาเจ้าหมาเราอยู่ไหนโอ้ยหมาวาบโอ้ย what the fuck ตักปลาไปด้วยครับสักตัวนึง โอเคได้ละ <laughs> ฆ่าปลาเขาตาย6ตัวนาคงแปลกใจครับว่ามีหมาโอเคครับเราก็ต้องล่อหมาขึ้นมาบนบ้านนะครับ ขึ้นมาดิหมาโง่ มันเข้ามาไม่ได้ด็อกกี้แกเข้ามานี่เร็วเข้ามา เข้ามาดินี่ขึ้นมาตรงนี้ขึ้นมาตรงนี้เร็วเอ้ายิบหายเอ้ยขึ้นมาได้ก็ไม่เป็นเอานั่งอยู่ตรงกล่องนี่นะ ตลอดชีวิต <laughs> โอเคเรียบร้อยนะครับแต่ผมอยากจะเดี๋ยว ไปเรียกแฟนผมมาเล่นดีกว่า <laughs> ว่านายจะรู้สึกยังไงนะฮะ โอเคเข้ามา นี่นะฮะโอเคอยู่ประมาณนี้เดี๋ยวผมไปเรียกแฟนมาก่อนแป๊บนึง ตัวเองเล่นแบบไหน ได้ใช่ไหมเข้าไปไปดูดิมันมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างเอา
ไม่มี
ไม่มี เอาดูดีๆดูดีๆ มี <laughs> ไข่ What the fuck เอาทำไมเราชอบเก็บไข่
เอาก็ไข่มันฟักเอ้ยก็ไก่มันฟักมันก็ต้องเก็บ
หันขวาหันขวาเจออะไรไหมเจออะไรไหมแปลกๆ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
หมาไง เอาไอ้หมาตัวเองไปฆ่าทำไม <laughs> เฮ้ยบ่ออะไรอ่ะ
เอาปลามันหมดแล้ว เอา
<laughs> เห็นไหมเห็นปลา6ตัว
เอา เอาปลาหายไปไหนหมดแล้ว
โอ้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 ปลาหายแต่ว่าตรงที่เลี้ยงสัตว์ไปดูตรงที่เลี้ยงสัตว์เขามีเซอร์ไพรส์เขามีเซอร์ไพรส์เฮ้ย
เฮ้ย
ไก่
แพะแพะหรือแกะวะ
แกะเขาเรียกแกะมีตัวเดียวพอเข้ามามันไม่เหลือสักตัวเลยมันเกิดอะไรขึ้นเหตุการณ์บอกมา creeper ใช่ไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่
มาฆ่าเองเมื่อวาน
<laughs>
บีมาเอาข้าวเขาไปอันนั้นน่ะ
เข้าอะไร
ก็เขามีโคตรเป็นอะไรเหรอ เอ้ยเอ้ยเฮีย
<laughs> ปลูกเองตำเอง เอาทำไมต้องอ้อม
ก็มันไปไม่ได้แม่
อันนี้รู้ตัวโดนอัดเนี่ย
นะ
อัดแล้วเนี่ย
อะอหย่าง
อัดคลิปแล้วนะ
เอา เอา
<laughs> เอาไหนมีตรงไหนที่แบบว่าอยากจะให้คนดูไปดูไหมอ่ะ
ไม่มีหรอกกูมีแค่บ้าน
<laughs> มีบ้านโอเคฝากท่านผู้ชมกด subscribe หน่อยครับกด subscribe ช่องอะไร
ช่อง easy boy
สุดยอดโอเคครับจบแล้วแค่นี้แหละงื้อ
500
ไม่อ่ะ